ข้อปฏิบัติต่างๆที่ตถาคตเจ้าตรัสรู้ด้วยปัญญาอันยิ่ง ทำดวงตาทำญาณเครื่องรู้ ย่อมเป็นไปเพื่อความเข้าไปสงบระงับ เพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความรู้ดีเพื่อความดับ คือหนทางมีแปดประการ สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาสังกัปโปดำริชอบ สัมมาวาจากล่าววาจาชอบ สัมมากัมมันโตทำการงานชอบ สัมมาอาชีโวเลี้ยงชีพชอบ สัมมาวายาโม ทำความเพียรชอบ สัมมาสติระลึกชอบ สัมมาสมาธิตั้งใจไว้ชอบ ประกอบด้วยองค์แปดประการนี้เป็นหนทางตัดกิเลสได้ พระธรรมเทศนาพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ พระผู้ปราบมาร